สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคนครับมามาครับมื้อนี้อีหยังอีกคือเก่าพี่น้องมาครับนี่ หมกกบพี่น้อง ห่อหมก หมกใส่เห็ดเผาะพร้อมพี่น้อง นี่ครับใส่ผัก รวม หัวหอมบักพริกเนาะพี่น้องบักเขือ มาแซ่บๆเหมือนกันครับผมกับผักรวม มิตร มาพี่น้องมา จำน้ำอุจั่วก่อนพี่น้อง น้ำนัว เมนูน้ำหน่อย น้อง กบนาพี่น้อง กินยากจักหน่อยครับ แซ่บ แซ่บติดปากคือเก่า น้ำจักหน่อยเนาะ <laughs> มันคืออ่อม กินเห็ดเผาะนะ กินอันมันกินง่ายก่อนนะพี่น้องเนาะ ผักกะบ่หลายพี่น้อง อย่าคำพี่น้อง อย่าคำ ลอยคนอยากมันคือแบบ อายุผู้ไทยบ่กินกบ จำน้ำไม่เก่าพี่น้องครับ เห็ดเผาะ เขือ สุดยอดพี่น้อง แซ่บ แมงวันก็หลายพี่น้อง หน้าฝน โอเคครับพี่น้อง มักกะกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ให้ประสงค์ริมโขงเลยนะครับเด้อ กินไปก็ไปคือเก่าพี่น้องนะครับ